สวัสดีครับ ผมเบียร์นะครับจากวิสารออโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ PPV ที่ขับดีที่สุดอีกยี่ห้อหนึ่งเลยนะฮะ นั่นก็คือ FORD EVEREST ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.2 ไทเทเนียมขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ ปี 2017 ครับ คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะฮะ ราคาออกห้างป้ายแดงนะครับ 1,769,000 บาทนะครับ วันนี้วิสารออโต้คาร์นะครับ ขายแค่ 979,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ประหยัดไป 800,000 ครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะฮะ ถ้าเห็นหน้าผมนะครับนำรถมารีวิวนะฮะ เชื่อได้เลยว่าสภาพดีนะฮะ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ รถคันนี้กุญแจมีให้ครบนะครับ 2 ดอกนะครับ คู่มือต่างๆ ยังอยู่ครบครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฮะท่านผู้ชมว่ารถคันนี้สวยอย่างไรนะฮะ แล้วก็ไปทดลองขับด้วยครับ ผมชอบนะ รถรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ในรถ PPV นะครับที่ขับดีนะครับ ขับสนุกขับมันนะฮะ ชอบมากๆเลย วันก่อนนั้นรีวิวตัว Ford Ranger Wildtrak ไปแล้วนะฮะ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลย 200 แรงม้าเท่ากัน เดี๋ยวไปดูว่าพอมันเป็น PPV แล้วนะฮะ มันจะขับมันเหมือนกับ Ranger Wildtrak หรือเปล่า ไปดูกันครับ ดูด้านหน้าฮะท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะฮะ ตัวท็อปสุดนะครับ สวยงามนะฮะ ดูหล่อนะฮะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะฮะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แต่ยังไม่ใช่ LED เต็มระบบนะฮะ มีไฟตัดหมอกให้นะ ที่สำคัญมีเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้า 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 จุด 6 จุดด้วยกันครับสำหรับ Parking Sensor นะฮะ กระจังหน้าท่านผู้ชมเป็นโครเมียมขนาดใหญ่เลยเห็นไหมสวยงามนะฮะ ดูสปอร์ตนะครับ มีโลโก้ของ Ford อยู่ด้านหน้านั่นเองนะฮะ เลขทะเบียน ชอบไหมนะฮะ ผมว่าโอเคเลยนะ 8725 เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ เปิดห้องเครื่องครับท่านผู้ชม เนี่ยผมชอบนะฮะ ตระกูล Ford นะฮะ จะมีโช้คค้ำยันคู่หน้า 2 จุดด้วยกันนะฮะ ผมดูฝากระโปรงหน่อยเดิมไหมขอดูลูกยางหน่อยฮะ เดิมๆนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นเม็ดอาร์คไหมฮะ เม็ดอาร์คไล่เรียงนะครับต่างๆนะฮะนี่สันลอนนะฮะเนี่ยเม็ดอาร์คไล่เรียงเลยนะครับ กลมๆนะรูกลมๆมีความคมนิดๆนะฮะสวยงามนะฮะแผ่นกั้นความร้อนนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะอ่ะมาดูน็อตยึดฝากระโปรงนะครับ สวยครับ อย่างนี้น็อตไม่ขยับนะท่านผู้ชม สวยงามไล่เรียงไปเลยฮะเห็นไหมน็อตที่แก้มขวานะครับ ไล่เรียงไปเลยนะ สวยงามที่คานหน้าดูคานหน้าจะมีสติกเกอร์อยู่นะเนี่ยจะมีช่องเปิดสติกเกอร์อยู่ยังคงอยู่นะเดิมๆเลยนะ อีกตัวหนึ่งนี่เห็นไหมแล้วก็นี่สติกเกอร์นะครับที่แผ่นพลาสติกนะครับ ของมอก.ยังคงอยู่สวยงาม ปึ๊บ มาดูด้านซ้ายนะดูน็อตแก้มด้านซ้ายนะครับ ยังคงอยู่นะครับในสภาพที่เดิมๆนะครับไม่เคยถอดเคยขันดูเข้าไปในซอกเห็นไหม เดิมๆเลยนะ สวยงาม นะครับ ดูฝาห้องเครื่องหน่อย ดูฝาเครื่องยนต์หน่อย เห็นไหมครับใสๆเลยนะฮะ ไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะฮะเอากล้องแผ่นมาด้านข้าง เห็นไหม นะครับซีลเดิมๆนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มอะไรต่างๆไม่มีนะครับห้องเครื่องสวยงามมากนะครับ ไม่มีชนแน่นอนครับด้านหน้านะฮะ confirm ให้ 100% มาดูด้านข้างกันท่านผู้ชม นะตัวท็อปสุดนะครับมากับล้ออลลอยนะขอบ 20 ตัวนี้เป็นยางของ Maxxis นะฮะยางปี 2020 นะท่านผู้ชมสัปดาห์ที่ 32 ถือว่ายังใหม่อยู่นะฮะมาพร้อมขนาดนะครับ 265/50 นะครับ R20 นะครับสภาพแม็กยังอยู่ในสภาพดีๆอยู่เลยนะไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรต่างๆเลยนะฮะสวยงาม ต่อมา นี่จะมีโลโก้อยู่ตรงแก้มด้านขวานะฮะเขียนว่า 3.2 นะฮะบ่งบอกว่าเครื่องยนต์คันนี้ 3,200 ซีซีนั่นเองนะฮะมาพร้อมกับ 6 ออโต้ก็คือเกียร์ 6 สปีดครับ กระจกมองข้างนะฮะเป็นโครเมียมนะมีไฟเลี้ยวมาด้วยนะฮะสวยงาม ถัดมาที่มือเปิดประตูนะฮะตัวนี้ยังเป็นระบบธรรมดาอยู่นะยังเป็น manual อยู่ไม่ใช่ smart keyless อะไรนะท่านผู้ชมใช้วิธีการปลดล็อกนะฮะหรือว่าไขกุญแจนั่นเองนะฮะ เป็นสีโครเมียมอ่ะ พอเปิดแล้วก็ต้องดูโครงสร้างท่านผู้ชม เปิดแล้วต้องดูโครงสร้างอ่ะผมดูประตูก่อน สวยงามนะเดิมๆอ่ะชายบนแล้วชายล่าง เหมือนกันนะสวยงามแบบนี้นะ ดู กระดูกงูหน่อย เห็นไหมนะ เนี่ยครับเดิมๆนะครับเป็นเม็ดอาร์คแบบนี้เลยไล่เรียงนะครับสวยงาม ที่เสาบีนะครับ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คเนี่ยชัดเจนเลยท่านผู้ชมชัดมากเลยนะเห็นป่ะ เนี่ยเห็นไหม ก่อนยึดประตูนะเห็นไหมเนี่ยยังมี marking สีเขียวๆอยู่เลยนะฮะจากโรงงานถัดลงมาตัวนี้จะมีสติกเกอร์อยู่เห็นไหมฮะ เป็นแผ่นเพจนะครับแล้วก็ แผ่นตัวนี้ก็คือบ่งบอกการเติมลมนั่นเองนะยังอยู่ในสภาพที่ดีไม่แกะไม่ง้างไม่อ้านะเห็นไหมเนี่ยเนียนๆเลยไม่ใช่มาแปะใหม่นะนี่ของเดิม ขยับมา น็อตยึดประตูนะฮะเห็นไหมฮะไม่เคยถอดไม่เคยขัน ตัวบนเช่นกันนะเนี่ยเดิมๆจะเป็นแบบนี้ครับรถ ต่อมาบานที่2ขอเปิดประตูหน่อย เปิดปุ๊บ ดูเหมือนเดิม ผมดูลูกยาง เดิมเห็นไหม ดูกระดูกงูหน่อย ยังคงอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม ชัดเจนเลยสวยงาม ดูรถต้องดูทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชม นี่เห็นไหม เนี่ยเม็ดอาร์คจะชัดเจนแบบนี้เลยนี่คือของแท้ จากโรงงาน ไม่เคยแตะ สวยงาม ปุ๊บ มาดูด้านท้ายให้อะไรมาบ้างนะ มีสเกิร์ตมาด้วยนะท่านผู้ชมนะสวยงามเหมือนท่อคู่นะ มี parking sensor 4 จุดนะฮะ4ตำแหน่งนะที่สำคัญ ให้กล้องมองหลังมาด้วยแล้วก็มีโครเมียมนะครับคาดกลางเลยนะฮะเขียนว่า EVEREST นะฮะสวยงาม โลโก้ Ford อยู่ตรงนี้นะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟท้ายนะฮะก็ลงตัวสวยงาม ไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงนี้ มีครีบฉลามมาด้วยนะเห็นไหม สวยงาม มาดูฝาท้ายกันท่านผู้ชม ตัวนี้ฝาท้ายนะเป็นไฟฟ้านะ สามารถที่จะเปิดจากรีโมทได้นะ ผมดูความเดิมๆหน่อยของฝาท้าย จิกลูกยางหน่อยนะ เนี่ยเดิมๆต้องเป็นแบบนี้ ดูน็อตยึด ต่างๆนะเห็นไหม ทั้งซ้ายและ ด้านขวานะครับยังอยู่ในสภาพเดิมๆมาดูรางน้ำหน่อย รางน้ำด้านขวาคุณจำตรงนี้ให้ดี จำสะโพกขวาด้านนี้ให้ดีเห็นไหมเม็ดอาร์คเนี่ยตำแหน่งเห็นไหม ชัดเจนเลยมันจะเหมือนกันกับอีกข้างหนึ่งท่านผู้ชมมาดู เห็นไหม ตำแหน่งเดียวกันนะครับนี่คือท้ายเดิมๆสวยงาม ไฮไลท์ของ EVEREST นะครับตัว 3.2 ไทเทเนียมตัวนี้นะอยู่ที่เบาะแถวที่ 3 ซึ่งเป็นเบาะไฟฟ้า ปุ่มอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม ปุ่มอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ปึ๊บอ้าวขึ้นมาแล้ว เห็นไหมกล้องเห็นไหม นี่เบาะไฟฟ้าตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นี่เป็นไง โอ้โหเจ๋งไหมล่ะ นะ เจ๋งไหม PPV มีเขานะที่ทำได้นะตัวอื่นยังทำไม่ได้นะผมนึกถึงแอตติมาเลย <laughs> แอตติมาก็ทำได้นะเคยรีวิวแอตติมาไปท่านผู้ชม อ่ะ โอเคสวยงามฝาท้าย ไปดูโครงสร้างด้านซ้ายของรถกันต่อครับท่านผู้ชม ดูนะ เห็นไหม นี่เล็บจิกมีรอยเลยท่านผู้ชม ปึ๊บดูกระดูกงู เห็นไหมครับ สีขาวมันจะมองยากนิดนึงนะ แต่สายตาผมมองเห็นแต่ไม่ทราบว่ากล้องจะมองชัดเหมือนสายตาผมไหม ชายบนแล้วก็ชายล่าง นี่ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คไล่เลียงนะครับสวยงาม โอเคไปต่อ เนี่ยจิกด้านบนด้วยเนี่ยประตูเนี่ย เห็นไหมไม่เคยมีใครจิกเลยเนี่ยมีผมนี่แหละ โอเค กระดูกงู นะ เม็ดอาร์คไล่เลียงสวยงามครับ ชายล่าง เหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยดู น็อตยึดบานพับประตูนะฮะไม่เคยขยับเห็นไหมครับ ตัวที่1ด้านบนตัวที่2ด้านล่าง โอเค นะเดี๋ยวดูร่องตรงนี้หน่อยอ่ะ เห็นไหม เดิมๆเห็นไหมครับ ดูอีกสักนิดนึง เดิมๆ สวยงาม โอเคนะท่านผู้ชมผมดูโครงสร้างนะฮะทั้งหน้าและหลังและด้านข้างทั้งสองฝั่งแล้วนะฮะรถคันนี้ไม่เคยชนนะครับผมการันตีได้เลย 100% ครับ ตอนนี้ผมอยู่บนหลังคานะฮะของเจ้า EVEREST คันนี้นะเห็นไหม หลังคาเป็น panoramic นะตัวนี้บานใหญ่เลยนะเป็น moonroof นะฮะสวยงามน้ำไม่รั่วไม่ซึมนะสันลอนของหลังคานะฮะยังอยู่เห็นไหม เนี่ยเคาะแล้วมันจะรู้สึก บางๆ แบบนี้นะผมดูไล่เรียงลูกยางนะครับดูสันดูลอนนะฮะมันต้องอยู่ในแนวตรงนะฮะสายตาเนี่ยต้องตรงเลยนะไม่มีคดไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะ สวยงามนะเดี๋ยวไปดูนะครับภายในห้องโดยสารนะฮะผมจะเริ่มจากแถวที่3ดีไหม เพราะรถมันมี3ตอน นะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเดี๋ยวเริ่มจากตอนหลังสุดเลยนะฮะตอนท้ายสุดตอนกลางแล้วไปตอนหน้านะฮะว่า ผู้โดยสารนะครับพอเข้าไปนั่งในห้องโดยสารแล้วรู้สึกสะดวกสบายหรือไม่นะฮะด้วยไซส์ขนาดผมนะฮะก็น่าจะเป็นสิ่งที่ชี้วัดได้ดีเลยครับไปครับ โอเคท่านผู้ชมนะ ผมจะไปนั่งเบาะแถวหลังสุดนะครับตอนที่3นะฮะเนี่ยการขึ้นก็จะเป็นแบบนี้แหละ นะเนี่ยมีที่จับตรงนี้ยึดปุ๊บ ต้องก้มหน่อยนะต้องก้มหน่อยก้ม เข้ามาแล้วปุ๊บ โอเค เดี๋ยวลองพับเบาะดู ผมนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในแถวที่3นะฮะของ FORD EVEREST นะฮะผมน้ำหนัก 85 กิโลกรัมนะครับส่วนสูง 169 เซนติเมตรนะฮะ พอมานั่งแล้ว Headroom เหลือนิดหน่อยนะแล้วก็ Legroom นะฮะ ก็เหลือนิดหน่อยนะฮะไม่ได้เยอะแยะอะไรนะฮะ ตรงนี้นะผมว่าเหมาะกับเด็กๆมากกว่านะฮะหรือว่าคนตัวเล็กๆนั่นเองนะท่านผู้ชม มีตำแหน่งวางแก้วให้นะ ตรงนี้นะมีที่ห้อยคงห้อยของอะไรต่างๆนะครับมีแอร์อยู่ตรงตำแหน่งนะ กระแสลมลงพอดีนะ โอเค ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้รับความสะดวกสบายอะไรมากมายนะเหมาะกับคนตัวเล็กนั่นเองครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบาะตอนที่2กันครับ เอาดูผมก้าวลงหน่อยว่ามันจะได้รับความสะดวกสบายไหมช่องมันมีประมาณเนี้ย ปุ๊บ ทุลักทุเลเหมือนกันนะ ทุลักทุเลเหมือนกันมันเหมาะกับคนตัวเล็กจริงๆนะแถวที่3อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมผมมานั่งในแถวที่2แล้วนะ ผมกำลังหาตัวที่มันเอนเบาะอยู่ เอนได้เท่านี้ นะ headroom เหลือๆนะ legroom ก็ยังเหลืออยู่นะ วัสดุที่ให้มานะผมว่ามันมีความเรียบร้อยนะ มีความสวยงามนะในการเย็บในการ ประกอบนะฮะ โอเคด้านซ้ายมือนะฮะฝั่งประตูนะครับ ที่เปิดประตูนะฮะก็คือจะเป็นโครเมียมนะครับสีออกรมดำหน่อยนะดูเพิ่มความสปอร์ตนะฮะตัวนี้เป็น central lock นะลำโพงอยู่ตรงนี้ด้วย นะพักแขนก็คือเป็นบุหนังนุ่มๆนะ โอเค ดูพักแขน พักแขนมีมาให้นะ ตรงนี้เป็น soft touch นะ เห็นไหมใส่แก้วได้2ใบ อยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยนะ เนี่ยชอบเนี่ย panoramic เนี่ยฮะ moonroof เนี่ยเห็นไหม บานเบ้อเร่อเลยบานใหญ่มาก แต่ไม่เหมาะกับกลางวันแน่นะกลางวันต้องปิดนะต้องปิดม่าน โอเคนะที่สำคัญนะคอนโซลกลางนะครับแถวที่2นะเห็นไหมท่านผู้ชม ตัวนี้นะมีปรับแอร์ได้ด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมแอร์จะเอาลงตรงไหนก็ได้นะปรับเอา นี้ปรับกระแสลมนะปรับความเย็นนะฮะที่สำคัญมี power outlet มาให้นะตรงนี้1จุดนะแล้วก็มีปลั๊กไฟบ้านมาให้ด้วย เจ๋งอ่ะ แจ๋วนะฮะไว้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ชาร์จโทรศัพท์อะไรต่างๆนะฮะก็เพิ่มความสะดวกสบายรถยนต์ทุกวันนี้นะ ขาดไม่ได้นะ power outlet นะหรือว่าที่เสียบกระแสไฟต่างๆรวมถึงพอร์ต USB ด้วยนั่นเองเดี๋ยวไปดูตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างแล้วก็สภาพภายในเป็นอย่างไรอุปกรณ์วัสดุต่างๆอยู่ในสภาพดีหรือเปล่าไปแถวแรกกันครับ โอเคเข้ามานั่งใน ตำแหน่งของผู้ขับขี่นะท่านผู้ชมเป็นเบาะไฟฟ้านะเห็นไหม โอเคมาเริ่มที่ด้านข้าง สวิตช์กระจกนะครับ4บานเป็นออโต้ทั้งหมดนะฮะตัวนี้เป็นล็อกกระจก แล้วตัวนี้เป็นบุหนังนุ่มๆนะ โอเคสวยงาม ที่เปิดประตูนะฮะเป็นโครเมียมสีออกรมดำหน่อยนะฮะเพิ่มความสปอร์ตนะตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะ มีปุ่ม central lock วัสดุยังใหม่อยู่นะมาที่คอนโซลด้านหน้าครับท่านผู้ชมต่อมาเลย ตัวนี้นะก็มีช่องแอร์นะฮะตัวนี้เป็นโครเมียมนะรมดำ สวิตช์กระจกอยู่ตรงนี้นะครับ พับกระจกนะ ตรงนี้ปรับกระจกนะฮะอยู่ด้านนี้ ลงมานะฮะนี่เปิดฝาท้ายนะฮะเป็นไฟฟ้า และตัวนี้ก็คือเป็นไฟต่างๆนะไฟสูงไฟต่ำนะฮะต่างๆเลยนั่นเองนะอันนี้มี ที่เปิดฝากระโปรงอยู่ตรงนี้ เห็นไหม กุญแจเป็นแบบกุญแจเสียบนะฮะ ยังไม่ทันสมัยนะฮะยังไม่เป็น push start นะฮะโอ้ถ้าเป็น push start เนี่ยมันก็ perfect ไปใหญ่เลยนะแค่นี้มันก็ perfect แล้วท่านผู้ชม อ่ะมาที่พวงมาลัย พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะฮะทั้งหมดเลยนะ เป็นพวงมาลัย4ก้านครับท่านผู้ชมมีแอร์แบ็กอยู่ตรงกลางนะโลโก้ Ford ด้านขวามือนะฮะก็คือเป็นการตั้งค่านะครับ cruise control นะฮะพวกเซตระบบต่างๆนะฮะด้านซ้ายก็คือเป็นพวกอำนวยความสะดวกในเรื่องของ Entertainment นะในเรื่องของบลูทูธรับสายวางสายปรับเสียงเพิ่มเสียงเลื่อนเพลงต่างๆพวงมาลัยก็จับกระชับมือเนี่ยคุณดูนะ คุณดูนะกล้อง เนี่ย เห็นไหมเดินได้เนี่ยเห็นไหม แล้ววัสดุทุกอย่างนะคุณดูเนี่ยตัวอักษรต่างๆเนี่ยเห็นไหม ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะยังไม่สึกหรอใดๆเลยพวงมาลัยก็ยังนุ่มๆอยู่เลยนะหนังแท้จากโรงงาน โอเคสภาพเนี่ยผ่านเลย มาถึงหน้าจอนะครับเรือนไมล์เป็นหน้าจอแบบกึ่งดิจิตอลแล้วนะฮะท่านผู้ชมแต่สีสันนี่ก็สวยงามเลยนะฮะโอ้ทั้งเข็มไมล์นะฮะทั้งเลขวัดต่างๆนะฮะ สวยงามโอเคมาดูที่คอนโซล ต่อเลยครับ คอนโซลกลางครับท่านผู้ชมนะฮะก็คือจะเป็นบุหนังนะฮะสีดำ นะฮะก็ดูแบบสปอร์ตเลยนะหน้าจอประมาณ7นิ้วนะ7นิ้วหรือ8นิ้ว ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะก็แสดงผลพวก Navigator ได้นะฮะต่างๆนะครับ สวยงามนะแอร์เป็น2ช่องนะฮะซ้ายขวาถัดลงมานะฮะใส่ CD ได้นะฮะแล้วก็เป็นปุ่มพวกควบคุม Entertainment ต่างๆนะเอาแผ่นออกนะเลื่อนเพลงต่างๆ ปรับเสียง นะปรับ tuner นะหาคลื่นวิทยุอะไรประมาณนี้นะ มาที่แอร์ ตัวนี้เป็นแอร์แยกอิสระแล้วนะ ซ้ายและขวา เห็นไหม ถัดลงมาเห็นไหมเนี่ยมีปุ่ม power outlet 2ตำแหน่งนะลึกลงไปนู่นเห็นไหม มีที่เสียบ USB ให้อีก2ตำแหน่ง นะถือว่าครบครันนะฮะต่อเลยครับท่านผู้ชมตัวนี้มันจะเป็นปุ่มพวกช่วยจอดพวกอะไรนะฮะล้ำมากนะตัวนี้แล้วก็เห็นไหม ตัวอักษรต่างๆมันยังไม่ซีดไม่จางเลยนะฮะนี่ก็คือเป็นระบบความปลอดภัยต่างๆนะลงทางลาดชันหรือว่าอะไรต่างๆนะก็บิดได้เห็นไหม ยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีเลยนะแล้วก็หัวเกียร์นะครับมันจับบ่อยนะหัวเกียร์เนี่ยผมบอกเลยท่านผู้ชมรถเนี่ยนะดูว่าใช้งานหนักไม่หนักดูที่หัวเกียร์เพราะว่าเป็นที่รองรับ นะสัมผัสทุกวันนะฮะอันนี้ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ นะ ตรงนี้ วางแก้วได้2ใบนะครับ แล้วก็เบรกมือนะอยู่ตรงนี้ สวยงามนะครับมันสภาพดีอ่ะ ตัวนี้ที่พักแขนไม่สามารถเลื่อนได้นะเก็บของได้ในนี้ โอ้ก็ใหญ่พอสมควรเลยนะ โอเคนะด้านล่างเสร็จแล้วดูด้านบนหน่อยท่านผู้ชม ด้านบนนี้ก็คือเป็นกระจกมองหลังนะต่อมาก็คือเนี่ยตัวเปิดนะมูนรูฟ และนี้ก็เปิดม่านปิดม่านนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เห็นไหม ยังอยู่ในที่สภาพดีอยู่เลยนะ เนี่ยแล้วก็พวกไฟต่างๆนะ แล้วก็ตัวนี้ปิดม่าน นี่ม่านวิ่งมาแล้วเห็นไหม ม่านวิ่งมาแล้วมันต้องปิดนี้ก่อนมันถึงจะ สวยงามเนี่ยไม่มีรั่วไม่มีอะไรนะเห็นไหม หลังคายังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยนะวัสดุต่างๆนะครับยังใหม่กิ๊บอยู่เลยท่านผู้ชมใครได้ไปนะ สภาพดีมากคันนี้ไม่ผิดหวัง ขั้นตอนสุดท้ายครับท่านผู้ชมผมจะพาไปทดลองขับครับ สำหรับเจ้า FORD EVEREST 3.2 Titanium คันนี้นะฮะว่าการขับขี่จะเป็นอย่างไร พร้อมไหมครับช่างภาพ
พร้อมครับ
ไป พวงมาลัยเบามากนะเบาเหมือน กันนะอารมณ์คล้ายๆกันเลยนะกับ Wildtrak ที่ขับไป ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะตัวนี้แล้วก็ มีคำสั่งเสียงมีอะไรต้าอะไรต่างๆนะ รองรับ Apple CarPlay ได้นะ โอเครถมันเป็นรถที่ไซส์ใหญ่นะตัวนี้ น้ำหนักโดยรวมเนี่ยประมาณ2ตันด้วยกันนะฮะ แต่ก็ได้เครื่องยนต์ที่ใหญ่นะฮะ 3,200 ซีซีนะครับตัวนี้20 วาล์ว นะเครื่องยนต์5สูบ นะฮะอัตราเฉลี่ยนะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับหรือว่าเขาเรียกกันว่าอัตราบริโภคน้ำมันนะของเจ้าตัว ท็อปสุดเครื่องยนต์ใหญ่สุดนะครับของ Ranger ตัวนี้ ทำได้ประมาณ 11.1 นะครับกิโลลิตรนะครับในเมืองโอ้ ถ้าได้ตัวเลขนี้นะถือว่าเจ๋งแล้วนะแค่นี้พอแล้ว เพียงพอแล้วนะถือว่าไม่ได้กินอะไรมากมาย นะฮะ แต่ถ้าขับยาวๆนะครับก็ได้ถึง 12 13 นะครับต่างจังหวัด ผมลงถนนจริงเลยนะท่านผู้ชมทัศนวิสัยนะครับในการมองกว้าง โปร่งด้วยนะ สบายตา พอมานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับพวงมาลัยนะฮะก็ถือว่ากระชับมือนะฮะเบาะก็ถือว่ารับ แผ่นหลังได้เต็มแผ่นนะฮะไม่บีบรัดจนเกินไปนะ เดี๋ยวลองทำความเร็วกันหน่อย ปูดปาร์ตครับท่านผู้ชม เนี่ย ผมขึ้นสะพานนะ เดี๋ยวลองโยนให้ดูเลย นี่รถเยอะนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเด้งคอสะพานเลยใน104นี่รถสูงนะ ถือว่าไม่ได้โยนไม่ได้กระโดดกระเดะอะไรเลยนะ นิ่งๆเลย เป็นรถ PPV นะครับที่ขับดีที่สุดแล้วนะในใจผมเลยแล้วก็ในความคิดของผมนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญนะฮะกูรูในหลายๆสำนักนะครับ ก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะฮะ EVEREST 3.2 เนี่ยที่สุดแล้ว PPV บ้านเรา อัตราเร่งนะฮะก็ตอบสนองได้ดีนะฮะพละกำลัง ความนุ่มนวลความเกาะถนนนะฮะตอบโจทย์ทุกอย่าง ออกห้าง 1,769,000 นะวันนี้ผมขายแค่ 979,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะประหยัดไป 800,000 เลยท่านผู้ชม สำหรับเจ้าคันนี้นะ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับแต่ถ้าสนใจนะครับเล่นรถมือสองคำแนะนำจากผมนะดาวให้เยอะเข้าไว้ หรือไม่ก็ซื้อสดไปเลยนะฮะคุ้มค่ากว่า ยืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมนะฮะท่านใดสนใจอยู่นะครับดูคลิปผมนะครับสามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะฮะแต่ถ้าไม่มั่นใจรบกวนแชร์คลิปนี้ไปนะครับ ให้เพื่อนให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องนะฮะหรือว่าคนที่เรารู้จักนะครับที่เขามีความรู้ในด้านนี้นะว่าสิ่งที่ผมนำเสนอไปเนี่ยนะฮะมันจริงหรือเปล่านะฮะให้เขาช่วยตัดสินใจได้เลยนะครับผมยินดีนะครับรับคำ ติชมครับแต่ยืนยันได้เลยก็คือว่าบอดี้สวยไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับตรงนี้ รถทุกคันที่ผมรีวิวนะท่านผู้ชมไปหมดแล้ว รีวิววันเดียวก็ไป2วันก็ไปนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปครับตั้งใจที่จะทำช่องนะครับ ให้ประสบความสำเร็จฉะนั้นสินค้าที่เลือกเอามารีวิวนะครับคัดมากนะครับคัดมากๆเน้นเลยนะต้องทำสินค้าที่มันมีคุณภาพดี เอาไปใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับเพื่อการเติบโตนะฮะของช่องของผมนั่นเองท่านผู้ชม นี่คือเจตนารมณ์ครับ จะทำแบบนี้นะครับรับปากกับกล้องไว้เลยเนี่ยนะกับคลิปวิดีโอนี้ไว้เลย ผมพูดทุกคลิป นะฮะประมาณนี้ ก็ตั้งใจทำจริงๆอ่ะก็กล้าพูดได้เต็มปากนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับท่านผู้ชมผมขอบคุณจากใจเลยนะฮะผม ไม่ใช่มือใหม่ในการขายรถนะฮะแต่ผมเป็นมือใหม่ บนโลกโซเชียลเท่านั้นเอง นะครับ อยู่เส้นกาญจนาภิเษกครับมาเจอตัวจริงได้นะครับเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับผม <laughs> ขายตัวเองหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปปิดคลิปครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือ FORD EVEREST นะครับ 3.2 Titanium Plus นะครับปี 2017 ครับ สีขาวมุกนะเลขไมล์ 80,000 กิโลเศษๆเท่านั้นเองนะฮะอุปกรณ์ยังอยู่ครบๆราคาออกห้างย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1,769,000 บาทนะครับ วันนี้ผมขายแค่ 979,000 บาทเท่านั้นนะฮะท่านใดสนใจอยู่รีบเลยนะครับสภาพดีช่วงล่างดีรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับสวยมากๆขับขี่มันสุดๆสำหรับรถยนต์คันนี้ หากชอบนะครับหากสนใจนะครับก็เข้ามาทดลองขับได้นะครับที่วิสารกาญจนาภิเษกนะครับ ต้องรีบหน่อยครับรถที่ผมรีวิวไปไวทุกคันเลยนั่นเองนะวันนี้นะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะกดติดตามนะครับที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะท่านจะได้ไม่พลาดนะครับหากผมรีวิวรถคันที่ท่านสนใจอยู่ท่านจะได้เห็นเป็นคนแรกนั่นเองนะฮะ ผมครับเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับนำเสนอด้วยความจริงใจครับมีแค่รถยนต์เท่านั้นนะฮะที่เป็นสื่อกลางที่ทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ